สวัสดีครับ เจอกันช่องแอร์ลั่นทุ่งครับผม วันนี้มากับทีมงาน เพื่อนๆ เคยผู้ไทยกับบ่าวฝรั่งเศส
ตัวนี้โดนแล้วฮอนด้าต้ม
มากิน เนื้อจุดึกเนื้อเต้นงามๆครับผม
ซื้อต่อ แต่ว่าอีตามอย่างนี้ว่าเลย
ร้านเก่าร้านเดิมร้านปะถึงอยู่บ้านใหม่ครับผม
โอ้ย ที่อ่านที่ ตามครับว่า
พ่อเอาเนื้อ
แต่ว่าก็เป็นสื่อมาเป็นกินได้ตั้งแต่
โลหนึ่งครับเอาเนื้อทึ่งเนื้อจุเนื้อก้อยใส่นำกันเลยครับ ซุ่ม
ชุดจุเนาะ
สุดจุครับผม
สวัสดีทุกคน
อืม
เดี๋ยวว่าอยู่เที่ยว
เนื้อแดงๆ
มัน
เนี่ยใหม่
ไม่ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับจากสดบ่สดครับผมเต้นครับผม ดิก ดิก
ประมาณว่าห้าโมงไก่เมือดละ
คนพิเศษโลด
ครับผม
หมวกไม่
ผู้ใดแวะมา
หรอครับเข้าไปนอน
เตกกรุงเทพก็จอดซื้อได้เด้อครับตอนนี้ผมมาซื้อสี่ทุ่มก็ได้กินแล้วมื้อนี้
ว้าว
ซุมื้อนี้มันขาไว เฮาแบบ
เอาจะไปหลายครับ
บ้านใหม่เข้ม
โอ้
ในเข้าไปหลาย
ข้นถนนสมเด็จคำม่วง
ครับผม
การใช้
ครับ
ก็จุนเสือนให้ลูก
เปา
เราเซียมจะคำ
เบิ่งเนี่ยพุ่นขอบคุณคุณพ่อเติมให้ เออ
โลครึ่งเลยพุ่น
ครับ
เพิ่นแถมให้
แถมหลายโพด
ขอบคุณคุณพ่อ หลายๆมายามใดก็แถมให้ยามนั้น ไปครับผมไปพาไปกินจุเด้อ
ร้านข้าวจำเนาะ
เนื้อสวยๆงามๆเฮามาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม มีทั้งตับเครื่องในสามสิบกีบพันแท่นา แล้วก็เพี้ยสดๆครับผม เสือร้องไห้ของเรา เราสิมาจุ มาลวนมาเพี้ยสดๆเราใส่แจ่วเรากันที อืมเบิดเลย เอา
ส่วนเดี๋ยวน้อย อิหยังนี่เลือดก้อย
ลองเบิ่งอยู่บ่
ครบแล้วบ่ฮะ มันคือฟ้าวนำตับแถวไห้เลย
เบิ่งนี่พุ่น
ฮะ
ตับได้หลายคัก
เอาพี่ก่อนบ่ ฟ้าวนำตับแถว
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพุ่น จูตับเรา
คำหนึ่ง
เอา คักขนาด
เฮ้ยซิกเนเจอร์นี่
ใส่ใส่ใส่
อืมอ๋อฮ้อ้น
โอ ยเขาฮ้อนๆ คักขนาดมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
เนื้อว่าแซ่บแล้ว ยังบ่สู้ข้าวร้อนร้อน พระเอกเลยผู้ข้าวร้อนร้อนมาให้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้
อืม ในการนี้ เฮาสิเฮ็ดทั้งสุกทั้งดิบนะครับผม เดี๋ยวสิพา อู
อูอูเสือบ่
หรือขั่ว เนื้อเสือเรา ซูชิอีสาน
ดูสีสันเนี่ย
กับข้าวร้อนๆ อื้อหือเดี๋ยวรอชมรอชมฮ้อนเดี๋ยว
โอ้ โห โอ้โหคือบ่ คือบ่คือญี่ปุ่นเฮ็ด
เขาเฮ็ดจั่งใดเพื่อนเฮ็ดให้เบิ่งกันนะ หาแต่แนวเฮ็ดไปทีนี้ ทางนั้นผู้ไทยเขาพาเฮ็ดกินจั่งซี้บ่
เฮ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออ
ซาชิมิ
นั่นแหละ สวยงาม
เอาตักใส่เบิ่งกันนะ
ธรรมดาเขาเจ้าของเขาเจ้าจะเอา ตะเกียบมาคีบแต่ว่าเขาคีบบ่ได้เขาเลยเฮ็ดจั่งซี้
เอา
อืม
ผมขอหน่อยเด้อผมสิกินซาซิมิตับเฮ็ดให้ผมกินแหน่ เอาพี่ลองกินซาซิมิตับ
ซูชิ
เออซูชิซูชิ
หน้าตับ
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับผม ใส่ ผักจักหน่อย
เออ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  ขอบคุณครับ อือหือ
อิชิมาเซ ให้
ฮอย หวานครับ ครับผม
ยกให้ข้าวเหนียวเป็นพระเอกเลยมื้อนี้
อืม
ตรงข้าวเหนียว
ร้อนๆ อืม
เดี๋ยวเราจะมา ซอยเนื้อเสือ อูอู กินร้อนๆครับผม ทั้งเนื้อทั้งเสือทั้งตับ้
โอ สมบ่เขาเจ้าขีด
แจ่วมีสองสูตรครับผม สูตรขม ขมหน่อยขมหลาย
ผมทั้งสองสูตรแต่ว่ามีขมหน่อยกับขมหลาย
อืม
ติดพอบ่บาดทีนี้
พอ เราจะมาอู อูใส่นี่แหละครับผม ใส่เพียว่ามันสิแซ่บมันสิหอมส่ำใด
สไปซ์จักหน่อยวะนี่
เอา
น้ำสไปซ์
ขออนุญาตแนวเกลี่ยข้าวจักหน่อยเด้อครับผม
มันสิหวานช่วยน้ำสไปซ์
จนโดนที่เพื่อนชายมากินจุอยู่บ้าน อื้อหือ น้ำตามเด้อน้ำตามเด้อ
ไม่ตามหรอก
ไม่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 ว่าซั่น
สารคามน้ำไม่ต้อง
สุดยอดจำเสือนะ โอ้โห ยังก่อน เฮ็ดคือยังไอ้น็อตเฮ็ดแหม
ซูชิ
ซูชิซูชิ เขาต้องปั่นหรือเขาต้องตบก่อนดีวะเขาเฮ็ดจั่งซี้วะ
เออเจ้า
เนื้องามอีหลี เอาจั่งซี้เลยเด้อพี่น้อง ไม่จีคือจุบานเขานี่แหละแต่ว่ามันตักแก้วเอง อู้ อื้อหือ มะเขือมะเขือ ยางแสบเลยครับ
บอกว่าขอนฮอนนะ
อืม
ซิกไม่เจอได้เนี่ย
ชอบอีหน่อยกับเกลือ กับเหนียวนะ
ดีทุกอย่างเลย แล้วเดี๋ยวเจ้าเข้ม เจ้าบ้านมันมาเข้ม ยุบใช่ยุบใจเป็นอย่างเกี่ยวมันมาเข้ม
<laughs> ความแท้ เอาแก้วตัวนี้กันนะครับตับ
โว้ย เข้ากันว่ามันเลื่อยไว้
โอ้ยเขาหวานหวานกับตับยังไง เขามากับตับหวาน ครับเนาะ
เสียบดีดีไหม
อืม
นั่นน่ะมันเข้มไหม
แซ่บไปลีเดินมาติดเข็ม
มันมีเค็มปลาแรมปลาแรม
มันบ่ไปเอาแล้ว
ว่ะ
ว่าเรากินอะไร
มา
หากิน
ผ้าอูที่นี่ อูใส่เพีย มันมีหลากผักชีมาอีเถอะ มาเด็ดใส่เดี๋ยวเพิ่มแก๊สก่อน
ลาผักชีไม่มา
ไม่ใช่ล่ะ เข้มว่าแม่นหากว่าพี่
ใส่รวดเดียว
ใส่รสแล้ว
ได้ใส่แล้วเนาะ
โอ้ผมกินมันอีก
เอามาใส่หลายเสียบหลายได้ละ
เออนั่นใส่ลงไป เนี่ยแต่น้องมักไอ้กับมักที่จะกันล่ะ อืม อ่ะ เห็ดสุกน้ำที่นี่ รอกินเลยครับผม บาวเข่ง
เอามาได้เนี่ย
มาเฮ็ดสู้กิน
ครั้งแรกบ่แซ่บเด้เนื้อเสือน่ะ
เอาทนตัวน้องมักแม่ไอ้กับมักจังซั่นล่ะ
อืม
ต้องสามสิบกีบนะ มันสิกรึบๆบ่ กรึบครับ
เอาบางๆเนี่ย
พันบ่ค่อยดีไปไหนบ้าง
อืมไปอีกตัวนี้มัน
อืม ขวายสิ
ให้มันเบิดนี่ นี่แหล้วแจ่วเราแซ่บตุ้ยเอาตุ้ยเอา
แซ่บตัว
อืม
เดี๋ยวตอนนี้อีก ตอนนี้ยังแซ่บที่นี่
อืม
โอ้ กินดีกว่า
โย
อย่าให้มันสุกคักกว่านั้น
โอ้ยมึงต้องเอาตอนนั้นมาจำด้วยนี่
อ๋อ
เอามึงเอาตอนนั้นมาจำด้วยนี่โอ้โหมันคูณสอง
บอก ครับแล้วครับแล้ว
อืม ขมศพอำลำอำลำ
อำล่ำอำล่ำ
สมความอยากอยู่
คุณลองเลียศพดูสิ มันติดศพอยู่นะ ขมอำลำเลยนะ
อืม
มีตัวบ่พากันนั่งเล่น มาแซ่บบ่
บ่ได้บรรยากาศ
ใส่ใส่มา
มันบ่สุก มึงแต่เนื้อแดงแดงแดงอยู่
เอามันก็ส่ำนี้ล่ะ สุกกว่านี้บ่เป็นตากินเนื้อ
พอดีมัน
บ่
อืม
ใส่มันนะ
อืม
อีหลีสุกกว่านี้บ่เป็นตากิน
ดูไฟเล็กหน่อย
เบิ่งแหน่พู้น
บ่ล่ะ
มันบ่เป็นตากินน้อยน้อยเนาะสุกกว่านี้
แต่เนื้อวัวกินได้อยู่เนื้อวัว
มันกินบ่ได้เนื้อเสือ ได้อยู่ซั่น แล้วไปเชียงใหม่อะเขาขาจะคุ้ยไหม
อืม
มันเนื้อคุ้ย
ยอมมาเคยครับ
อืม
หนังกล้วยตากแห้งมัน เห็นอัน เพจอันหนึ่ง พ่อใหญ่อันนั้นเลาอั่นตากควายตากหนังควายแล้วเอาอั่นคือจั่งแนวกรีดยางมาขูดแหมให้มันเป็นฝอยฝอยแหม
อืม อืม
บ่ทันละเห็นแนวเขาเจ้าเฮ็ดกินอยู่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดตั่ว
อืม ควายหลายทาง เขาเจ้าเฮ็ดกินเฮ็ด สู่กิน ก้อย ก้อยเนื้อควายเขาเจ้าแบบใส่บักแคนบักแคนเนี่ยเขาเจ้าบ่ก้อยจั่งทางภาคอีสานเดะแต่ว่าก็หอมเครื่องเทศของเขาเจ้า ส่วนไปเล่นเชียงใหม่นำอยู่ มีแต่ผู้ มีครอบมีครัว ไปเมื่อใด
อืม
ลวกอีกอยู่บ่เที่ยงนี่
บ่เอาลวกนะ
บ่ เนี่ยนอนดีว่ะแซ่บแฮง
อืม
นี่บ่เพิ่นเอิ้นอูขี้เพียนี่
เลยเจ้ามัน
อืม เรื่องกี่อย่างงมเหม็นนะ
เนื้อกินไม่ได้หลายหรอกแน่นท้อง
กินบ่อิ่มไปหาหมอซั่นแหล้ว
กับกินเหล้าบ่เมาติ
อืม
ไปหาหมอกินเหล้าบ่เมา
บรรยากาศแซ่บๆกับหมู่พวกครับผม
แน่นท้องเนาะ กินยา
อืม
มันเป็นสเต็ก
สับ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 มื้ออื่นตีนมันพอดี ไอ้เนื้อเสือ
ปาดบางๆอะไรเนี่ยแล่เอาเครื่อง
ครับนี่
สับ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 บ่คักเลยลงไปคั่วนี่ดีทั้งแหทั้งหน่อย
ข้าวเหนียวร้อนๆใส่กันเลยเราทีนี้
เอ็มขัวจิ้มนั่งกินเหล้าอีกยามมื้อเช้า โดดไปตีไปไปด้วย
เอาละมัน สู้ด้นดอกด้นฟื้นมาไป
แซ่บอยู่ต้นโดดเพียกินเฮา
แซ่บแซ่บ
อืม
ลวกแล้วแซ่บไหมเนาะเสืออะไรวะ
สมพ่อกูอยาก
อืม แล้วคลิปนี้จะขอจบคลิปคร่าวๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจุจุๆม่วนๆกับทีมงาน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ